คันนี้คันเดียวเท่านั้นลูกค้า เพราะการจะลดทันที สี่หมื่น บาทแล้วก็ของแถมจัดเต็มกับ Ford Everest ตัวท็อปที่สุดไมล์น้อยสภาพป้ายแดง และเป็นโฉม Next Gen ใครอยากขับแบบเท่ๆหล่อๆ ส่วนลดเยอะๆการบอกเลยว่าต้องคันนี้เท่านั้น เดี๋ยวการจะพาไปดูรูปพรีวิวภายในภายนอกกันก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการและร้านไลออนคาร์นะคะ พบกับรีวิวรถเด็ดโดนใจ by ของการเจ้าของร้านไลออนคาร์นั่นเอง และวันนี้การบอกเลยว่าเด็ดมาก เพราะว่าการได้ Ford Everest ตัว Next Gen มานั่นเองนะคะ ลูกค้ารุ่นนี้นะคะ ลูกค้าหาใช้กันเยอะมาก เพราะว่าดีไซน์ได้หล่อเท่มากๆ ลูกค้าการบอกเลยว่ารุ่นนี้คือตอบโจทย์ลูกค้าสายลุยกันแน่นอนนะคะ และคันนี้จะเป็น Ford Everest สองจุดศูนย์ Titanium Plus ตัวท็อปที่สุดในรุ่นนะคะ ก็คือขับ สี่ มีซันรูฟนะคะ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะ ระบบการขับขี่คือครบมากๆ กล้องรอบคันก็มี และไมล์น้อยมากๆ เพียงแค่ สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นลูกค้า และคันนี้นะคะยังอยู่ใน warranty ศูนย์ ห้า ปีหรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนั่นเองนะคะ แล้วที่สำคัญที่สุดวันนี้การจะจัดโปรขอย้ำคันนี้คันเดียวนะลูกค้า การหยิบรถสวยตัวท็อปอย่างที่การบอกทุกคลิปว่าเวลาการอยากจะจัดโปรเราจะไม่ได้หยิบตัวโอ้โหตัวเริ่มหรือรถเน่าๆมาจัดโปรแต่วันนี้การหยิบตัวท็อปไมล์น้อยขับสี่มาจัดโปรโหเยอะมากการบอกเลยแอบกระซิบเลยนะคะ เกือบแสนนั่นเองเพราะอะไร เพราะวันนี้การจะลดทันที สี่หมื่น บาท เหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท ยังยังไม่พอลูกค้า เพราะว่าการจะฟรีประกันปหนึ่งให้หนึ่งปีเต็มฟรีค่าโอน น้ำมันเต็มถังนะคะ แล้วก็บริการช่วยฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปีนะคะ กล้องหน้าให้หนึ่งเครื่อง บอกเลยว่าส่วนลดของแถมของการมูลค่าเกือบ หนึ่งแสน บาทนั่นเอง ใครได้ไปการบอกเลยว่าคุ้มค่าแก่การรอคอยแน่นอนนะคะ เพราะว่าสีดำนะนานๆทีจะเข้ามาและคันนี้สีเงามากๆ และที่สำคัญนี่เข้ามาดูเลยค่ะ ได้ชุดแต่งนี่ตัว Ford นะคะคำว่า Ford สีดำดุดันแบบนี้เลยนะคะ พอสตาร์ทจะมีไฟออกมาตรงนี้นะคะ บอกเลยว่าลูกค้าคันนี้สุดเท่ของจริงนะคะ และเป็นมือเดียวจากป้ายแดงได้ทะเบียนสวยด้วย หนึ่งศูนย์แปดเก้า นั่นเองนะคะ นี่ บอกเลยว่าสุดเท่และไฟการต้องบอกก่อนว่า พอเป็นตัวท็อปขับ สี่ จะเป็นไฟรุ่นตัวท็อปแล้วนะคะ อันนี้คือเขาจะให้ไฟแบบนี้เฉพาะรุ่นตัวท็อปเท่านั้นเป็น แอล อี ดี แล้วนั่นเองนะคะ เซ็นเซอร์รอบคันนะคะ และที่สำคัญตัวแม็กการบอกเลยว่าเท่ดุดันมากๆ อันนี้เป็นแม็กนะคะ แต่งเพิ่มนะคะ โอ้โห การบอกเลยว่ามูลค่าหลายหมื่นมากๆนะคะ อันนี้มันเหมือนเขากวางนั่นเอง ลายนี้นะคะ บอกเลยว่าเหมือนจะเป็นของ ฟูเอล ด้วยนะคะ โอ้โห สุดเท่ของจริงหลายหมื่นกันเลย การให้ไปพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว แล้วก็มีระบบกล้องรอบคันนั่นเอง ลูกค้าไล่มาเลยนะ เป็นระบบ Push Start Keyless นะคะ พอเป็นตัวท็อปไทเทเนียมนี่เขาก็จะมีเขียนไว้เลย และที่สำคัญคันนี้จะมีซันรูฟด้วยลูกค้า บอกเลยว่าตำหนิคือน้อยมากๆนะคะ คือความสวยของสีการให้เลย โอ้โห เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คือสะเก็ดหินน้อยมากๆคันนี้นะ แล้ว ลูกค้าเป็นสีดำด้วยนะคะ แต่สะเก็ดหินน้อย นั่นคือเจ้าของรถได้รับการดูแลมาอย่างดี เจ้าของรถดูแลทั้งภายในภายนอก คือแทบไม่มีตำหนิไม่มีแบบว่าแตกหักหรือรอยยับเลยนะคะ การบอกเลยว่าใครได้ไปโชคดีมากๆนะคะ และไฟนะคะก็จะเป็นไฟท้ายนะคะ มีคำว่าเอเวอเรสต์ตรงนี้เลยนะคะ สวยมาก แล้วก็มีกล้องหลังเซ็นเซอร์ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะคะ นี่ โอ้โห ใครอยากได้ต้องรีบต้องไวนะคะ ราคาดีส่วนลดเยอะนะคะ แล้วก็ของแถมจัดเต็มนั่นเองนะคะ ฟรีประกันปหนึ่งให้เลย การบอกเลยว่าคันเดียวนะคะ ลูกค้า จัดบ่อยๆไม่ไหวนะคะ เพราะว่าอย่างที่การบอกส่วนลดพร้อมกับของแถม โอ้โห เกือบ หนึ่งแสน บาทนะคะ อันนี้คือลูกค้าได้ไปแบบว่าฟรีๆกันเลยนะคะ การจัดโปรแบบว่าให้ลูกค้าเลย และคันนี้ภายในจะได้สีน้ำตาลสุดหรู ลูกค้าเห็นภายในใช่ไหมคะ สวยมาก และอันนี้คือพรมเข้ารูปให้รอบคันนะคะ นี่อันนี้นี่พับอย่างนี้นะคะ แล้วก็เราไม่ต้องดึงขึ้นค่ะลูกค้า เพราะเขาเป็นระบบไฟฟ้านั่นเอง นี่บอกเลยว่ารีวิว Ford Everest นี่คือจิ้มอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนั่นเองนี่ฝาท้ายก็ไฟฟ้านะคะสำหรับลูกค้าอยากดูภายในแล้วใช่ไหมคะว่าจะใหม่แล้วจะมีออปชันอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวการจะสตาร์ทให้ดูนะคะ คันนี้จะเป็นระบบ push start แล้วด้วย นี่บอกเลยนะคะว่าเสียงเงียบมากนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วย เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์แค่ สองจุดศูนย์ เอง และภายในนี่อยากให้กล้องกวาดเลย หรูหรามากลูกค้าสวยมากนะคะ การบอกเลยว่าใครอยากขับ Ford Next Gen ต้องคันนี้เลย และนี่เบาะนะคะจะเป็นเบาะสีน้ำตาล อันนี้สีนี้การยังไม่เคยเห็นเลยนะคะ เหมือนเป็นแบบโอ้โหเกือบเกือบจะสีขาวแล้วนะคะ แต่สุดหรูมากลายเบาะสวยมาก ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ คู่หลังแล้วก็นี่การให้ดูเลย เขาจะเอาที่เปิดฝากระโปรงนะคะ มาไว้ทางด้านซ้ายด้านคนนั่งนั่นเองนะคะ แล้วลูกค้าดูประตู โอ้โห พอเป็นตัวท็อปอะไรก็ดูสวยไปหมดเลยนะคะ ใช้ลายไม้สีน้ำตาลจะได้ดูให้คล้ายคลึงกับตัวเบาะนะคะ แล้วตัวคอนโซลไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ ลูกค้าแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ตรงนี้จะเป็นหนัง เขายังใช้คำว่า เอเวอเรสต์เลยนะคะ และจะซ่อนไฟ ambient light ไว้ตรงนี้นะคะ นี่บอกเลยว่าใครใช้นี่เห็นไหมคะลูกค้าอ่าการรีวิวก่อนเลย เพราะว่าบางทีลูกค้าไม่รู้ว่าเฮ้ย กินน้ำจะเอาแก้วไว้ตรงไหนนะคะ อยากไม่นี่เห็นไหมคะลูกค้า และสิ่งที่ชอบกันชอบช่องแอร์เขามากเลยค่ะ นี่ดูเขาดีไซน์ลูกค้า ดูหรูหรามากๆนะคะ ช่องแอร์สวยมากๆ และที่เป็นไฮไลท์สุดๆ นั่นก็คือหน้าจอนั่นเอง สิบสอง นิ้วลูกค้า โอ้โห ใส่ไปได้เนาะลูกค้า <laughs> เพราะว่าใหญ่มาก ฟังก์ชันการใช้งานคือสุดจริงนะคะ มี Navigator หรือระบบนำทางแล้วนั่นเองนี่ เราอยากจะไปไหนสามารถกดได้เลยเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะคะก็คือคู่มือการใช้งานนะคะ นี่สนะสถานะการขับขี่ออฟโรดอะไรก็คือเขาจะบอกทั้งหมดนะคะ นี่เห็นไหมคะลูกค้า แล้วก็จะแสดงกล้องรอบคันนั่นเอง โหหรูมาก บอกเลยว่าสวยมากๆ และแอร์นะคะ นี่แอร์จะเป็นสามารถกดตรงนี้ก็ได้ หรือจะกดตรงนี้ก็ได้เป็น climate ที่หน้าจอเลยก็ได้นะคะ ส่วนตรงนี้ข้างล่าง นะคะ ก็คือเป็น wireless charger นั่นเอง สามารถวางโทรศัพท์นี่เหมือนกับมือการเนี่ยไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าหรือจะเสียบสาย ยู เอส บี ก็ได้ ตรงนี้นี่ อันนี้จะเป็นกุญแจเขานะคะ สุดหรูเลยลูกค้านี่ถ้าเราเปิด กุญแจนะคะ นี่เปิดฝาท้ายเราต้องกดสองครั้งนะคะอ่าแล้วก็ตรงนี้เลยนะคะ กลับมาที่ฟังก์ชันตรงนี้ก่อนนะคะลูกค้าจะเป็นเกียร์ การต้องบอกก่อนว่าเกียร์แบบนี้นะคะ จะไม่เหมือนกับรุ่นอื่นนะ ถ้าเป็นขับสองจะสูงและดูยาวๆกว่านี้ แต่อันนี้เขาจะเหมือนให้เป็นทรงสปอร์ตเลยลูกค้านี่ลูกค้าเห็นไหมคะ คือมันแบบว่าเท่มากๆ และอย่างหนึ่งนี่ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองลูกค้า เราสามารถกด อ่า ทู เอช โฟร์ เอช หรือ โฟร์ แอล ได้เลยนะคะ แล้วก็ขึ้นทางขรุขระหรือว่าจะเป็นในส่วนของเบรกมือไฟฟ้ามีครบทั้งหมดแล้วนะคะ คันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นลูกค้าใช้น้อยมากๆนะคะ แล้วก็ยังอยู่ใน warranty ศูนย์ ห้า ปีหรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนั่นเองนะคะ และพวงมาลัย multifunction ลูกค้าดูเลยนะคะ จะมีระบบนี่ Adaptive Cruise Control เตือนออกนอกเลนนะ โอ้โห ระบบช่วยในการขับขี่เยอะมากๆนะคะ แล้วก็นะคะก็จะเป็นระบบในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้านะคะ แล้วก็เปิดไฟหน้าอัตโนมัตินั่นเองนะคะ central lock นะคะ แล้วก็โอ้โห บอกเลยว่าใครใช้อยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ นี่ลูกค้าดูเบาะเลย ใหม่มากนะคะ การให้ดูทุกทุกที่นั่งเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าลูกค้าจะได้เห็นเลยว่ามันใหม่จริงๆนะคะ แล้วนี่นะคะ คู่มือการใช้งาน อย่างที่การบอกนะคะรถนะคะได้รับการดูแลนะคะ ก็คือหนึ่งเลยนะคะ ยังอยู่ใน warranty ศูนย์นี่เขาเขียนเลย ห้า ปีหรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะคะ รถปี สองพันยี่สิบสอง warranty ถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ สอง เลยนะคะ รถได้รับการตรวจสภาพจาก Inspection One Two Car แล้วนะคะ ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ มีเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง และอย่างที่สาม เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะคะ เป็นรถเกรด A แน่นอนนะคะ คือโครงสร้างดีเข้าศูนย์ตลอดดูแลศูนย์นะคะ นี่เลยนะคะ ใครอยากได้นะคะ การถึงได้บอกว่ามันคุ้มค่าแก่การรอคอยมากๆ คู่มือการใช้งานมีครบ ไม่ใช่เล่มบางๆแค่นี้นะคะ แต่คู่มือการใช้งานเขาไปไว้ที่หน้าจอแล้วนะคะ ลูกค้า ก็คือเราอยากดูตรงไหนคู่มือตรงไหนดูตรงหน้าจอ และที่สำคัญไฮไลท์เลยไม่พูดไม่ได้นี่เลยลูกค้าซันรูฟนั่นเอง ระบบเปิดปิดด้วยไฟฟ้านั่นเองนะคะ ลูกค้า นี่เห็นไหมคะ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ เปิดปิดด้วยไฟฟ้าและที่สำคัญนะคะ ปกติรุ่นอื่นฝ้าจะเปิดปิดด้วยมือลูกค้า แต่ Ford Everest นี่ฝ้านะคะ เพดานก็คือเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า นี่การถึงได้บอกว่าคันนี้มันคุ้มค่ามากๆจริงๆนะคะ ระบบไฟฟ้านี่คือเต็มระบบเลยนะคะสำหรับ Ford Everest และลูกค้าดูแถวที่สอง โอ้โห จะบอกว่าไม่สวยได้ยังไงนี่ การให้กล้องแพนเบาะเลย คือใหม่มากนะคะ สีนี้มันดูหรูอยู่แล้ว แล้วก็ใหม่มากๆนะคะทำไมการถึงชอบเบาะสีนี้จังเลยนะคะ เพราะว่าสวยมากเลยอ่ะ เออ ไม่เคยเห็นรุ่นไหนทำเบาะสีนี้เลยนะคะ พักมือนะคะ พักแขนก็คือไว้ชากาแฟตรงนี้ได้เลยนะคะ สีเบาะนี้คือแบบมันออกเหมือน สีโอวัลตินดีกว่าลูกค้านะคะ สีแบบว่าดูหรูหรามากๆ และภายในเบาะการบอกตรงนี้เลย ไม่มีขาด ไม่มียับ ไม่มีฉีก ไม่มีริ้วรอยเลย นั่งยังไงบอกหน่อยสิอ่าโหเจ้าของเดิมดูแลมาดีมากลูกค้านี่ แล้วนี่เห็นไหมคะ มีพรมเข้ารูปให้รอบคันด้วยนะคะ บอกเลยว่าคือรถสวยพรมเข้ารูปก็มีนะคะ แล้วก็แอร์หลังนะคะ ปรับตรงนี้ก็ได้เสียบสาย ยู เอส บี ได้เลย นี่เห็นไหมคะลูกค้า โอ้โห เรานั่งนี่สบายมากๆ แล้วก็ซันรูฟก็มีนะคะ บอกเลยว่ามันครบมากๆ แอร์ไม่ร้อนแน่นอนนะคะ แอร์สามตอนเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ถามว่าคุณการใหญ่กว่ารุ่นเดิมไหม ใหญ่กว่าแน่นอนนะคะ อันนี้การ confirm เลยว่าใหญ่กว่าตัวถังดีกว่าค่ะ ตัวถังกว้างกว่า Ford Everest รุ่นเดิม แล้วก็น่าจะใหญ่กว่าทุกรุ่นของ เอส ยู วี หรือ เอ็ม พี วี ที่เป็น Fortuner Pajero Mu X ซี อาร์ วี นะคะ อันนี้ถ้าวัดกัน สี่ห้า แบรนด์เนี้ยการว่า Ford Everest เนี่ยกว้างที่สุดนะคะ ภายในก็คือกว้างที่สุดแล้วนะคะ อันนี้คือตอบแบบไม่อวยนะคะ แล้วก็ดีไซน์สวยสุดไหม ใช่ค่ะ <laughs> ตอบอย่างตอบอย่างไม่อยากให้ค่ายอื่นน้อยใจ แต่ก็ต้องตอบความจริงค่ะว่าดีไซน์สวยมากนะคะ การเล่นของลูกเล่นเยอะมาก ให้ออปชันมาจัดเต็มนะคะ ระบบไฟฟ้าจัดเต็ม คืออันนี้การถึงได้บอกว่ามันคุ้มค่าแก่การใช้งานมากกับราคาที่การให้วันนี้ลด สี่หมื่น บาทนะคะ แล้วก็ของแถมจัดเต็มนั่นเอง และเดี๋ยวการจะพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ ลูกค้าว่าคันนี้จะใหม่ขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ และนี่ลูกค้ามาดูเลย นี่คือตรวจสภาพจาก Inspection One Two Car นี่ใบนี้นะคะใบ cer นี่การให้ลูกค้าดูเลย อันนี้เขาจะเขียนทั้งหมดนะคะ อันนี้การจะให้ลูกค้าไปเลยว่ารถนะคะเป็นรถเกรด A ลูกค้าดูเป็นรถเกรด A เลยนะคะ ก็คือมั่นใจได้เลยว่าโครงสร้างดีเยี่ยมนะคะ แล้วก็ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ นี่การจะเปิดให้ลูกค้าดูเลย เขาจะนี่เห็นไหมคะ คือเขียนให้หมดเลยใส่ให้หมดเลยว่าเป็นยังไงนี่สีเขียวก็คือกู๊ดนะคะ ก็คือรถสภาพดีโครงสร้างดีนะคะ บอกค่าสีบอกทุกอย่างนี่ก็คือตรวจสภาพอันนี้ไม่ใช่แบบว่าใครก็มีนะคะ ลูกค้าจากสถาบัน Inspection One Two Car เลยนะ บอกเลยว่าอยู่ดีไปซื้อไม่ได้นะคะ จะต้องรถต้องสวยด้วยนั่นเองนะคะ นี่ใครอยากได้การบอกเลยว่า โห คุ้มค่าแน่นอนนะคะ ตัวสภาพรถก็มีนะคะ เดี๋ยวการเปิดห้องเครื่องให้ดูเลยนะคะ ห้องเครื่องก็คือสวยมากนะคะ เปิดง่ายมาก เพราะว่ามีโช้คนั่นเองลูกค้า คันนี้ก็คือติดตั้งโช้คมาแล้วด้วยนะคะ นี่นะคะ การให้ไล่ให้ดูเลยนะคะ ที่กันความร้อนคือใหม่มากๆ รูกลมๆนะคะ สติกเกอร์ หรือทุกอย่างอยู่ทุกจุดนะคะ เพราะคันนี้รถสวยไมล์น้อยนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะนิ่งมาก อันนี้การสตาร์ทมา โอ้โห รีวิวเป็นเกือบจะชั่วโมงแล้วนะคะ ลูกค้า เพราะว่าคอแห้งแล้วนะ <laughs> ตอนนี้นะคะ ก็คือรถนะคะ สองจุดศูนย์ หรือว่า สองพัน ซีซี นั่นเองนะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้า การบอกแล้วใช่ไหมคะ ว่าการเอารถสวยไมล์น้อยมาจัดโปรนั่นเองนะคะ สภาพสวยมากและนี่เห็นไหมคะ พอสตาร์ทเนี่ยจะมีไฟขึ้นมาตรงนี้อย่างที่การบอกนะคะ และคันนี้นะคะ รุ่นท็อปสุดนะคะ ขับสี่ มีซันรูฟนั่นเองนะคะ สีดำได้ของแต่งสุดเท่นั่นเองแล้วนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ วันนี้นะคะ การลดทันที สี่หมื่น บาท เหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น ยังยังไม่พอ เพราะการจะฟรีประกันปหนึ่งให้ หนึ่ง ปีเต็มฟรีค่าโอนนะคะ ของแถมจัดเต็มขึ้นตามนี้เลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ การฟรีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ฟรีค่าโอน ฟรีน้ำมันเต็มถังขับรถกลับบ้านไปได้เลย หรือจะซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์การบอกเลยขอย้ำนะคะ ออกรถศูนย์บาทฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายของจริงสำหรับคันนี้ ใครบอกว่าไปดูป้ายแดงมาโหต้องใช้เงิน สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้มาดูคันนี้ของแต่งก็ได้แถมยังฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทของจริงเลยนะคะ ลูกค้าการขอย้ำและผ่อนสบายมากนะคะ สูงสุดได้ เจ็ด ปีเลยนะคะ ดอกเบี้ยก็ถูกนะ เริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น สำหรับลูกค้าท่านใดอยากได้ต้องรีบต้องไว คันเดียวเท่านั้นขอย้ำนะตรงนี้นะคะพอจัดหลายคันไม่ไหวลูกค้า ส่วนลดของแถมเกือบ หนึ่งแสน บาทที่ให้ไปนะคะ คุ้มค่าแน่นอนนะคะ และสำหรับลูกค้าที่บอกคุณการอยากมาดูคันนี้ที่นี่ได้เลยนะคะ ร้านการอยู่ตรงเส้นบางบัวทองติดกันโลตัสไซน้อยหาง่ายมากๆ หรือจะ search ใน Google Map ก็ได้ค่ะว่าไลออนคาร์รถมือสองภาษาไทยนะคะ การปักหมุดไว้ตรงนี้แล้วนะคะ หรือลูกค้าบอกคุณการ อยู่ต่างจังหวัดนะ แต่อยากได้มากๆทำยังไง ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่เหนือใต้ออกตกหรือ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ซื้อรถของเราได้นะคะหนึ่งเลยทักมาเลยค่ะลูกค้า ลูกค้าจะทัก inbox Facebook YouTube ไลน์ TikTok ทุกช่องทางเลยหรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะ เพราะการนะคะจะมีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงาน พอไฟแนนซ์อนุมัติเรามีบริการส่งรถให้ฟรี ไม่ว่าจะเป็นร้อยกิโล ห้าร้อยกิโล พันกิโล ส่งฟรีจริงๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ไม่หลอกไม่ลวงกันเลย และที่สำคัญนะคะ การจะมีน้องๆเซลล์ที่ได้รับการ train การอบรมมาอย่างดีนะคะ ก็คือจะช่วยลูกค้าในการดูรถนะคะ ลูกค้าอยากจะวิดีโอคอลดูรถนะคะ หรืออยากจะดูวิดีโอ หรืออยากจะดู book service โอ้โห เล่มทะเบียนได้ทั้งหมดเลยแจ้งน้องๆได้เลยนะคะ แล้วนะคะน้องๆจะทำการคุยกับไฟแนนซ์ให้นะคะ ก็คือช่วยดูเรื่องเอกสาร เพราะลูกค้าบางท่านไม่เคยจัดไฟแนนซ์ทำไม่เป็นเลยนะคะ น้องๆก็จะดูเรื่องเอกสารคุยกับไฟแนนซ์นะคะ คุยยังไงให้ได้รถกลับบ้านอย่างแน่นอนแล้วก็นะคะ ที่สำคัญเลยก่อนส่งรถเราจะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้ลูกค้าก่อนนะคะ เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่ารถจะไปถึงสู่มือลูกค้าแล้วนะคะ และก่อนที่การจะส่งรถ การจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อบอกเลยว่าลูกค้าได้รับรถสวยสภาพป้ายแดงแน่นอน และวันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วขอย้ำเลยคันนี้คันเดียวเท่านั้น ส่วนลดของแถมแบบจุกๆเกือบ หนึ่งแสน ใครอยากได้รีบไวเท่านั้นนะคะคันนี้คันเดียวเลยนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้การมารีวิวคันไหนติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ